สวัสดีครับทีมเราก็ทีม World Order นะครับผมชื่อองค์นะครับ
โอ๊ตครับ
อุ้ยค่ะ
ครับผมทีนี้ คอนเซปต์ห้องเราเนี่ยก็จะเป็นห้องที่เน้นคอนเซปต์ของความเรียบง่ายนะครับแล้วก็ทำห้องยังไงให้มันดูกว้างแล้วก็สบายตานะครับ ครับผมสำหรับมุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมที่เราเล่นลักษณะคล้ายๆญี่ปุ่นนิดนึงนะครับแล้วก็จะเป็นมุมที่สามารถจิบชาแล้วก็นั่งคุยกันได้นะครับ แล้วก็โต๊ะตัวนี้นะครับเรา DIY มาเพื่อให้สามารถเก็บของได้ด้วยนะครับสามารถเอาของเข้าไปเก็บข้างในได้ครับผมต่อมามุมนี้นะครับมุมนี้ก็เป็นมุมพักผ่อนแล้วก็สำหรับ พักผ่อนหย่อนใจอ่านหนังสือหรือว่าทำสมาธินะครับเพราะว่าชีวิตของคนในเมืองกรุงส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะพบกับความวุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาอยู่กับมุมที่มันมีความสงบเรียบง่ายและเลียนแบบธรรมชาติเนี่ยก็ทำให้เราชีวิตเรากลับ จากสูงสุดกลับคืนสู่สามัญนะครับ ทีนี้มาดูที่เรา DIY กันดีกว่านะครับนอกจากพื้นหญ้าอย่างนี้เราใช้อุปกรณ์ใน Home Pro ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราใช้เป็นฉากไวนิล นะครับแล้วก็แปะด้วยPVC นะครับ PVC ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องหนาออกมาจากนี้นิดนึงนะครับเวลาส่องไฟเนี่ยข้างหลังมันจะโปร่งแล้วก็เห็นเป็นเรืองแสงทั้งหมดนะครับ มุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมหลังจากที่ ชีวิต ทำนู่นทำกิจกรรมอย่างนู้นอย่างนี้แล้ว มุมนี้ก็เป็นมุมมีการชงชา แล้วก็มีเก็บพวกข้าวของต่างๆ ไว้ตรงมุมนี้ได้นะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมคอลเลกชันนะครับ คอลเลกชันสำหรับสีที่เราเลือกใช้เนี่ยเกิดสังเกตดูดีนะครับ จะมีสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลเนี่ยเป็นสีประจำราศีเกิด หรือว่าสีเสริมดวงของคนราศีกันนะครับทำให้ร่ำรวยเงินทองนะครับอย่างฉากเนี้ยเราจะใส่ผงทองปนเข้าไปด้วยนะครับจึงต้องใช้ผงปริมาณเยอะกว่านี้ ชั้นพวกนี้เราก็พยายามจัดให้มันดูเรียบง่าย แล้วก็ใช้ชั้นที่เราสามารถยกเคลื่อนย้ายต่างๆ ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในห้องของเราเนี่ย เราเบื่อละเราไม่อยากใช้ชั้นตรงเนี้ยเราอยากทำแบบอื่นเนี่ยเราก็เอาชั้นตรงเนี้ยเลื่อน ยกจากตรงนี้ไปไว้ตรงตำแหน่งอื่นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นชั้นสูงๆเนี่ยยกยังไงจัดลำบากนะครับ ตรงนี้จะง่ายกว่า แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถโชว์พวกของต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือว่าจะเก็บของต่างๆได้นะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมเก็บอุปกรณ์ฝีมือนะครับ แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีรูปของคุณดวงดาวจารุจินดานะครับ ซึ่งเป็น ดาราประจำราศีเกิดของเรานะครับ ซึ่งเราก็เน้นความเรียบง่ายนะครับ สงบแนวคิดของเรานะครับ เราบอกว่าจักรวาลเกิดจากความไร้ลักษณ์นะครับ ถูกมนุษย์จูงชักจัดวิถี ดวงดาวเคลื่อนฟ้าราตรีสู่ห้วงราศีจักรา มันมีความหมายว่า ชื่อทีมเราครับก็คือ World Order เนี่ยเราบอกว่าจักรวาลเนี่ยนะครับเกิดจากความว่างเปล่าก็หมายความว่าพื้นที่คอนโด หรือว่าพื้นที่ที่เราต้องการจัดแต่งเนี่ยมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ เมื่อเรามาทำกิจกรรมกับโฮมโปรแล้วเนี่ยเราก็มาจัดเอาสิ่งของต่างๆ เข้ามาจัดโดยที่สิ่งของต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นอยู่เป็นระเบียบหรือว่าเป็นหมวดหมู่หรือเป็นอะไรมากมายนักนะครับ เราก็จัดเอาสิ่งต่างๆที่มันไม่เป็นระเบียบเนี่ยเข้ามาจัดในห้องให้มันเกิด โลกนะครับ world ขึ้นมาโดยการจัดระเบียบขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ยเรื่องของดวงดาวอะไรเงี้ยเราก็present ตามราศีของคน ดาราของเราก็คือคุณดวงดาวจารุจินดาครับ